สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง สิบสอง สิงหา channel ครับ วันนี้พามาชม อีกต้นหนึ่งครับ ที่ผมได้ทำการตัดยอดเขาออกครับ น่าจะประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ เขาจะเป็นแบบ มีสอง สองยอดออกครับนี่ครับ ต้นเท่ากันเนี่ย ผมได้ทำการตัดออกเขาเป็นเหมือนเหมือนง่ามหนังกระติกนะครับ ผมได้ตัดออก นี่ครับ พอตัดออกต้นต้นหลักเขาก็จะโตครับเขามีต้นเดียวเขาไม่มี กิ่งแย่งอาหารเขาเขาก็จะโตดีนะครับ นี่ครับ ที่แรกเขาไม่ให้โตนะครับ นี่ครับรอยตัด ตอนตัดเนี่ยเท่าเท่ากันครับเป็นแผลเท่าเท่ากัน พอตัดแล้วต้นเนี้ย มันมีประธานเดียวมันก็ได้โต ครับทำให้เขา เจริญเติบโต เติบโตดีครับ ประมาณนี้ครับ ที่แรกดูเหมือนว่าเขาจะไม่รอดครับต้นนี้ เขาต้นเขาเหลืองมาก แล้วก็มี สองยอด นี่ครับ เขาก็เจริญเติบโตดีครับ แต่ไม่รู้เขาตัดหรือเปล่าครับแต่ผมตัดนะครับถ้ามีสองยอดผมตัดออกเลย นี่ครับ รอยแผลครับ ตรงนี้ครับ พอเราตัดแล้วเราจะได้ยอดที่ สวยครับ นี่ครับ มาต่อกับอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ เจริญเติบโตดีครับ ผมมีทั้งหมด ปลูกน้อยครับทุเรียนสี่สิบ ต้นได้ครับผมจะพยายามถ่าย อี พี ละสองต้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เติบโตดีครับ เป็นกิ่งข้างครับ ยอดเลื้อย นี่ครับ ประมาณนี้ครับ รกหน่อยนะครับ ยัง ไม่มีเวลาตัดหญ้าครับ ปล่อยเขาแบบอยู่แบบธรรมชาติก่อนนะครับ นะครับ เขาก็จะโตประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ